สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่ support ทางช่องก็คลิกลิงก์ที่ปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และในทุกวันแบบนี้มาเช็คพลังงานของทุกๆคนกันเหมือนเดิมนะคะ ว่าพลังงานของทุกคนเป็นยังไงบ้าง วันนี้ก็อาจจะมาเย็นๆแล้วนะคะ เมื่อเช้านี้นะคะ มีเรื่องของการทำเกี่ยวกับการปั๊มน้ำนะคะ ฉะนั้นเสียงมันก็จะดังนะคะ ก็เลยไม่ได้อัดคลิป แต่ก็มายามบ่ายๆนะคะ ส่งพลังให้กับทุกๆคนเช่นเดิมค่ะ แน่นอนหลับตาลงทำสมาธิสำรับนี้ก่อนค่ะ เรามาดูเรื่องราวดีๆในทุกๆวันนะคะ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันจิตใจของเราให้เข้มแข็งมีพลังงานบวกดีๆ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนบ้างนะคะ จะปีใหม่ไทยแล้วนะคะ อีกไม่กี่วันเองสงกรานต์นะคะ แล้วก็ร้อนมากๆเลย เรามาดูซิว่าข่าวดีแบบร้อนแรงนะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนั้นมีอะไรบ้างในช่วงเร็วๆนี้นะคะเรามาดูกันค่ะ ข่าวดีอย่างร้อนแรงนะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ ขอข่าวดี ข่าวดีแรงๆเลยนะคะ ข่าวดีแรงๆร้อนๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ในเร็วๆนี้นั่นเองนะคะ พลังงานของทุกๆคนเป็นยังไงบ้าง ขอข่าวดีร้อนๆให้กับทุกๆคนค่ะใบแรกก็เจ็ดดาบเลยนะคะ ความร้อนแรงร้อนใจ บางทีมันก็เกิดเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างได้ เพราะฉะนั้นระมัดระวังไว้เสมอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอารมณ์ความร้อนแรงบางอย่างเราแบบจะทำยังไงดี หาวิธีกับบางสิ่งบางอย่างกับตัวเอง หรือบางสิ่งบางอย่างกำลังเข้ามาหาคุณนะคะ อาจจะเป็นเรื่องที่ร้อนแรงก็ได้ ก็ต้องระมัดระวังด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ ออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ อันนี้ต้องฉุกคิดให้เสมอเลยนะคะ แล้วก็มีสมาธิมีสติกับตัวเองเสมอค่ะข่าวดีแบบร้อนแรงค่ะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคน สามถ้วยนะคะ มีข่าวดีอะไรที่ต้องระมัดระวังแล้วนะคะ ก็จะมีข่าวดีเรื่องของการเฉลิมฉลองเช่นกันนะคะ ความสุขความเฉลิมฉลองกำลังจะเกิดขึ้นและเรื่องราวดีๆกำลังจะเกิดขึ้นเช่นกันนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้แหมผ่านอะไรมาอย่างมากมายละ ช่วงที่ผ่านมาอาจจะผ่านสิ่งที่ลบๆอะไรเข้ามาก่อกวนนะ มันถึงเวลาที่จะเฉลิมฉลองความสุขแล้วนะคะ บางท่านก็รอคอยจังหวะเฉลิมฉลองเรื่องของวันสงกรานต์นะคะ ได้ออกเดินทางได้ปาร์ตี้งานสังสรรค์กับครอบครัวได้มีความสุขความรื่นเริง ความสนุกสนานที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ แต่ถ้าบางท่านรู้สึกว่าโอ๊ยมันยังสนุกสนานรื่นเริงไม่ได้ค่ะเราก็ต้องหาวิธีที่จะทำให้ตัวเองสนุกสนานแล้วก็รื่นเริงค่ะ เพราะว่าสิ่งนั้นมันทำให้คุณมีความสุขแล้วก็โฟกัสแห่งพลังงานดีๆ แล้วก็ผ่านพ้นเรื่องราวดีๆ ผ่านพ้นเรื่องราวไม่ดีนะคะ เข้าสู่เรื่องราวดีๆได้นั่นเองนะคะ ความสุขความสนุกสนานกำลังจะเกิดขึ้นแล้วเทศกาล festival นั่นเองนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น แล้วก็ต้องระแวดระวังนะคะ ทุกๆเรื่องด้วยเช่นกันนะ ไม่ว่าจะออกไปรื่นเริงออกไปปาร์ตี้อะไรก็ตามค่ะ ก็ระมัดระวังกระเป๋าสตางค์นะคะ ระมัดระวังเรื่องของ เอ่อ อะไรหายอะไรหล่นแบบนี้ค่ะ ก็ต้องมีสตินะคะ รักษาทรัพย์สินให้ดีนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ทรัพย์สินของเราของมีค่านะคะ ทุกๆอย่างนะคะ สามถ้วยความสนุกกำลังเกิดขึ้นแล้ว บางท่านมีเกณฑ์ได้ไปนู่นไปนี่บ่อยเหลือเกินในช่วงช่วงนี้นะคะ บางท่านได้โอ้โหรับข่าวดีอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว คุณกำลังได้รับข่าวดีความกระจ่างกำลังจะเกิดขึ้น ได้รับข่าวดีจากใครบางคน ได้รับการเชิญนะคะ ไปที่นู่นที่นี่ ได้พาคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวไปไปสนุกสนานความรื่นเริงความสุขกันนะคะ ได้รับการติดต่อได้รับข่าวดีเรื่องของการงาน รู้สึกว่าช่วงนี้อะไรมันก็พุ่ง อาจจะเป็นอะไรที่แหมมันพุ่งแล้วมันก็รู้สึกว่ายิ่งเป็นช่วงจังหวะแห่งการลุยและก็การลงทุนด้วยซ้ำ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้ทำอะไรใหม่ๆ หรือว่ากำลังได้ ไฟกับงานตัวเองนะคะ กับงานกับเงินที่กำลังตามมานั่นเอง ได้ รอคอยที่จะเริ่มต้นหรือว่าขยับขยายกิจการสาขาการเปลี่ยนแปลง เริ่มเริ่มต้นของการงาน เขาเรียกว่ารอจังหวะในการพุ่งทะยานเช่นกัน ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่สงกรานต์แล้วหลังปีใหม่ไทยนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านอะไรหลายๆหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นข่าวดีกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ จังหวะที่ดีในชีวิตด้วยเช่นกัน ถ้าอยากที่จะเริ่มคิดเริ่มวางแผนเริ่มทำอะไรนะคะ สามารถที่จะวางแผนเริ่มทำแล้วก็ลุยได้เลยเช่นกันนะคะ ข่าวดีอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวเรื่องราวเซอร์ไพรส์บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องราวข่าวดีความสนุกสนานแน่นอนนะคะ เช่นอาจจะได้รับการติดต่อการพูดคุยได้รับข้อความข่าวดีเรื่องของการงาน เรื่องของการ เคย contact อะไรไว้แบบนี้ก็ราบรื่นนะคะ The Lovers ค่ะ อาจจะพบเจอพบรักนะคะ กับใครบางคนยังไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ ความรักกำลังวิ่งเข้ามาหาบางท่านก็รู้สึกได้สละโสดนะคะ ได้มีเรื่องราวดีๆเฉลิมฉลองนะคะ กับครอบครัวหรือว่าได้พบเจอคนรักคนที่ใช่ คนที่มีความผูกพันกันกำลังที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือว่าได้พบเจอกับเขาคนนี้ในเรื่องของการพูดคุยการติดต่อการดีลนะคะ ดีลการต่างประเทศหรือว่าดีลอะไรบางอย่างเรื่องของการเดินทางการท่องเที่ยวแบบนี้ก็ได้เช่นกัน อาจจะพบเจอกันในผ่านเรื่องของสายงานแบบนี้นะคะ หรือพบเจอเขาคนนี้อย่างไม่ทันได้ตั้งตัวเรื่องราวไม่คาดคิดคาดฝันในเรื่องราวความรักก็กำลังจะเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ เป็นข่าวที่ร้อนแรงมากๆเลยความรักร้อนแรงร้อนรุ่มนะคะ ทำให้มัน spark นะคะ มีแรงดึงดูดเป็นรักแรกพบบางสิ่งบางอย่างที่กำลังที่จะมาจุดไฟในความสัมพันธ์ให้มันพลุกพล่านขึ้นมานั่นเองนะคะ ใครเข้ามาจีบเข้ามาชอบชอบคุยแล้วก็เรียนรู้ไปก่อนท่านใดที่รู้สึกว่ากำลังโสด แต่ว่ากำลังเจอเขาคนนั้นอาจจะเจอในสถานที่สงกรานต์หรือเปล่า หรือว่าสังสรรค์งานปาร์ตี้งานรื่นเริง อันนี้ก็ต้องค่อยๆดูใจเย็นๆในความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าจะมีใครที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกชอบถูกใจกระชุ่มกระชวยนะคะ เป็นอะไรใหม่ๆนั่นเองนะ เรื่องราวข่าวดีร้อนแรงนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สิบ ไม้เท้า บางอย่างก็หนักหน่อยเหนื่อยหน่อยนะคะ บางท่านอาจจะมีภาระที่ต้องแบกรับ ที่ต้องจัดการ ที่ต้องคิดมาก ที่ต้องกังวลนะคะ อาจจะมีเรื่องราวที่เข้ามาทำกระทบให้คุณรู้สึกเหนื่อยท้อ คิดมาก นอนไม่หลับ รู้สึกไม่ดี เหนื่อยท้อ จะทำยังไงดี จะไปต่ออย่างไร เราจะเดินหน้าไหม ใช่ค่ะ เราต้องเดินหน้าต่อไป แล้วระหว่างที่เรารอ หรือว่าเดินหน้านั้น เราก็ดูไปด้วยว่าซ้ายขวาช่องทางไหนที่เราจะทำเงินเพิ่ม หรือว่าเอ่อจะพักผ่อนนะคะ บางท่านอาจจะพักต้องพักผ่อนนะ ทำงานเหนื่อย ทำงานเยอะ ล้า ล้าทั้งร่างกาย ล้าทั้งสมองเรา ความคิด ความรู้สึก มันบั่นทอนไปหมดเลยนะคะ หรือว่าอะไรที่มันสะสมมากๆ มันก็กลายเป็นเรื้อรังนะ ทำให้เจ็บป่วยขึ้นมาก็ได้เช่นกันนะคะ ปล่อยวาง วางความรู้สึกเรื่องราวสิ่งดีๆ รับเรื่องราวนั้นเข้าไปในทุกๆครั้ง พยายามที่จะแบบสวิตช์ให้เป็นพลังงานบวกดีๆให้ได้ เพราะว่ามันจะช่วยให้เราได้ คิดเรื่องราวบวกๆขึ้นมาเวลาที่เจอเรื่องราวลบๆนั่นเองค่ะ เหมือนกับว่าบาง บาง บางทีเพิ่งจะเริ่ม เพิ่งจะเริ่มฝึกแล้วมันก็ยากเหลือเกินใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆ เป็นนิสัยไปเรื่อยๆ เวลาที่เราเจอลบๆปุ๊บ มันก็สวิตช์เป็นบวกได้อัตโนมัตินะคะ ราชาเหรียญบางท่านมีเกณฑ์ที่คุณจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ความเหนื่อย ความล้า ความท้อนั้นน่ะ มีใครที่คุณจะคอยที่จะพูดคุยให้คำปรึกษาได้หรือว่า support ได้เช่นกันนะคะ อาจจะต้องปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวนะคะ หรือว่าคนที่มีความรู้ความสามารถนั่นเองนะคะ ใน เขาเรียกว่าเป็นผู้นำ คนคนนี้อาจจะเป็นผู้นำให้แง่คิดอะไรมุมมองใหม่ๆได้เช่นกัน ในเรื่องของแง่ การคุยการเจรจา หรือว่าปรึกษาเรื่องของการงานธุรกิจแบบนี้นะคะ อย่าให้ใครหยิบยืมเรื่องของการเงินนะคะ ตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยอยู่ที่คุณตัดสินใจเนาะ แล้วก็ในเรื่องของการ ช่วงนี้บางท่านอาจจะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง เหมือนกับว่าบางอย่างรู้สึกว่ามันมันกอบโกยได้งานได้เงินดีมากๆเลย อาจจะเป็นช่วงจังหวะของสงกรานต์หรือเปล่านะคะ คุณอาจจะไปบางท่านอาจจะแหมมันช่วงจังหวะดีอาจจะวิ่ง อาจจะทำเงินได้ทำกำไรได้ หรือว่าได้ไปขายจ็อบอะไรใหม่ๆนะคะในช่วงสงกรานต์นั่นเองนะคะ บางท่านอาจจะมีไอเดียอะไรใหม่ๆนะคะในเรื่องของการทำงานทำเงินเพิ่มเติมเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ อาจจะค้าขายอะไรแบบนี้หรือว่าจะเป็นขายไข่เจียวในในช่วงสงกรานต์นะคะ สมมตินะคะ อันนี้สมมติขึ้นมานะเก้าดาบนะคะ ความวิตกกังวลความคิดมากความเครียด ถ้าคุณรู้สึกว่าอะไรมันตัดสินใจไม่ได้เหลือเกินนะคะ มันรู้สึกแย่เหลือเกิน มันมีเรื่องวิตกกังวล เรื่องที่ต้องคิดมาก เรื่องที่ต้องจัดการ อันนี้จริงๆจะต้องฝึกนะคะ สมมติว่าเรานอนไม่ค่อยหลับรู้สึกแย่นะคะ แล้วก็คิดเยอะ แล้วก็ต้องทำยังไงที่จะ หยุดที่จะคิดให้ได้ กลับมาโฟกัสกับลมหายใจ สูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ เวลาเวลาก่อนนอนนะคะ หรือว่าจะฝึกสมาธิ เช่นเล่นโยคะ ยืดตัวฝึกสมาธิก็ได้ หรืออ่านหนังสืออะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ อันนี้ก็ดีมากๆเลยในเรื่องของอ่านหนังสือก่อนนอนนะคะ ก็ระวังความเครียดความวิตกกังวลนะนะคะ ความคิดมากอะไรที่รู้สึกว่าเราคิดไปเองไปก่อนนะคะ ข่าวดีนะคะ ร้อนแรงนะคะ สุดๆเลยที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Six of Cups ค่ะ อาจจะได้รับการติดต่อจากใครบางคนเป็นคนเก่าๆนะคะ เพื่อนเก่าๆที่กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ค่ะ อาจจะสมมติว่าได้พบเจอเพื่อนเก่าเพื่อนสมัยเรียน หรือว่าได้พบเจอพูดคุยกับใครเก่าๆนะคะ หรือว่าได้ทักทายได้ดินเนอร์ได้ทานข้าว หรือว่าความรู้สึกเก่าๆอบอวลกลับเข้ามานะคะ บางท่านอาจจะได้มีงานสังสรรค์งานรื่นเริงกับเพื่อนสมัยเก่าๆก็ได้เช่นกันนะคะ หรือว่าคนรักเก่าหรือว่าหรือว่าอะไรเก่าๆเข้ามาแล้วรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดี หรือมันเป็นความสุขที่ดีกำลังเกิดขึ้น แต่ถ้าเก่าๆกลับมาแล้วมันรู้สึกว่ามันเข้ามาทำให้คุณรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีนะคะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเช่นกัน คุณต้องตัดสินใจเนาะ เพราะว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่จะกลับเข้ามาอย่างรู้สึกว่ามันไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นนะคะ บางอย่างกลับเข้ามาไม่น่าเชื่อ บางอย่างเกิดขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ บางอย่างมันทำให้รู้สึกว่าเอ่อจะรับมือกับมันยังไงนะคะ เก้าถ้วย หกถ้วย Six of Cups เนื้อคู่ คู่แท้ของคุณที่คุณรู้จักแล้วก็คุ้นเคยอยู่แล้วกำลังกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ ถ้าใครโสดในช่วงนี้นะคะ มีเกณฑ์ได้ออกเดทใหม่ๆ พบเจอกับผู้คนใหม่ๆ แล้วก็อาจจะได้พบเจอพบรักกับใครบางคนที่คุณรู้สึกและคุ้นเคย เหมือนเคยเจอกันมาก่อน คนคนนั้นต้องเป็นคนโสดด้วย โสดแบบมีความสุขแฮปปี้ โสดแบบมีไลฟ์สไตล์ของรู้จักว่าโสดต้องทำยังไง รู้จักว่ามีคู่จะต้องทำยังไง เพราะเขาไลฟ์สไตล์ของเขาที่ได้มานั้นเป็นคนที่ friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ มีความเป็นผู้นำ มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงินรอคอยที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ ถ้าคุณเจอเขาแล้วเชื่อมั่นค่ะว่าใช่ก็คือใช่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์และคุณจะรู้ได้ด้วย sense ด้วยความรู้สึกของคุณเองเช่นกัน เพราะเขาจะทำเขาจะพิสูจน์ให้คุณได้รู้ว่าเขาคือตัวจริงของคุณ แต่ถ้าบางท่านรู้สึกว่ายังไม่เจอนะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งการออกเดท การพบเจอกับคนใหม่ๆ คนรักความรักหรือว่า soulmate ที่จะกลับเข้ามา เป็นคนที่คุณรู้จักกันอยู่แล้ว เคยเจอกันแล้วในอดีตชาติที่ผ่านมานั่นเองค่ะ Prince of Cups ค่ะ ใครบางคนจะเข้ามาจีบคุณอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว หรือเข้ามาจีบคุณแบบโรแมนติกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาคนนี้ดูเจ้าชู้ ดูคาสโนวานะคะ ดูเป็นคนที่เป็นหนุ่มนักรักสาวนักรักที่เป็นความโรแมนติก คุณจะเจอใครที่เขาเข้ามาจีบคุณแบบโรแมนติก เพราะความรักแท้เกิดจากความโรแมนติก อาจจะมีง้องแง้งมีอะไรกันบ้างค่ะ แต่มันก็จะเกิดเรื่องของความรักก็คือรัก รักแบบจีบแบบโรแมนติกแบบไม่รู้ว่าเขาจีบคุณ จีบแบบโรแมนติกที่แบบว่ายิ่งนานวันยิ่งคุณรู้สึกว่าเชื่อมั่นกันและกัน เหตุการณ์บางเหตุการณ์สถานการณ์บางสถานการณ์มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่านี่เหรอคือการจีบของเขา นี่เหรอคือคนรักของเขา เอ่อ คือคนที่เขาจะ หมายถึงว่ามันอาจจะมากเกินเพื่อน แต่มันไม่ใช่เพื่อนนะคะ มันอาจจะรอคอยที่พัฒนาความ step ต่อไป ใน step ต่อไป หรือเขาอาจจะจีบคุณในไลฟ์สไตล์ที่ว่าเหมือนจะจีบนะ แต่ก็เหมือนจะไม่จีบ เหมือนจะไม่จีบ แต่ก็ดูเหมือนจะจีบหรือเปล่า เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าดูงงๆ เพราะว่าเป็น Prince of Cups ที่มีเสน่ห์ รู้ว่าจะต้องจีบ แล้วก็สร้างความโรแมนติกยังไง พูดจายังไง ให้แคร์ดูแลอย่างไรนั่นเองนะคะ คุณกำลังพบเจอพบรักกับคนที่มีเสน่ห์ แล้วก็มีความเป็นผู้นำนะคะ และเป็นคนไกลคนแดนไกล คนต่างชาติด้วยนะคะ บางท่านได้พบเจอพบรักกับคนไกลคนแดนไกลคนต่างชาติ บางท่านใครบางคนหวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณในครั้งนี้ เป็นการกลับเข้ามาอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว เป็นการกลับเข้ามาอย่างไม่คาดคิดคาดฝัน ในช่วงนี้บางท่านรู้สึกว่าอาจจะมีคนที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกมีความสุข โรแมนติกอบอุ่นมากๆ แต่ให้ยับยั้งข่มอารมณ์ด้วย The Hangman ไว้ก่อนนะคะ ดูระยะห่าง ดูความสัมพันธ์ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆรู้จักค่ะ บางท่านมีเกณฑ์ได้ถึงเวลาของการ ขยับสถานะความสัมพันธ์นะคะ ได้ขยับสถานะเรียนรู้กัน ได้วางแผนอนาคตร่วมกัน ถึงเวลาโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงสู่สถานะใหม่นะคะ เขาเรียกว่าเป็นการเฉลิมฉลองในสถานะใหม่เลย หรือว่าเป็นเรื่องของการได้โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยนะคะ หรือได้เยี่ยมเยือนนะคะกับคนที่คุยมานานแล้วได้เยี่ยมเยียนกับครอบครัวแบบนี้เช่นกันนะคะ บางท่านมีเกณฑ์ได้นี่คือ The Hierophant แล้วก็สองไม้เท้าได้ พบเจอโชคชะตาคู่ชีวิตคู่แท้กำลังกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ และสิบเหรียญเกิดขึ้นค่ะ บางท่านกำลังตัดสินใจที่ว่าคุณจะตัดสินใจที่จะโสดไม่โสดดี หรือว่ากำลังตัดสินใจที่จะครองรัก หรือกำลังที่จะเปิดใจรับคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตไหม ถ้าคุณรู้สึกว่า Sixth Sense สัญชาตญาณทรายบางสิ่งบางอย่างในจิตวิญญาณของคุณกำลังเรียกร้องบางสิ่งที่คุณรอคอยแต่ไม่รู้ว่าคืออะไร คุณจะต้องกล้าที่จะก้าวออกไปสู่อะไรใหม่ๆค่ะ นี่คือสองไม้เท้า ก้าวออกไปสู่อะไรใหม่ๆ สถานที่ใหม่ท่องเที่ยวด้วยตัวเอง ก้าวออกไปจาก comfort zone นะคะ เปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ เพราะว่าตอนนี้เทคโนโลยีแล้วก็การเจริญการพัฒนาการเติบโตอะไรใหม่ๆอะค่ะ เทคโนโลยีต่างๆมันมันไปไกลมากๆแล้วนะคะ การที่เราอยู่ที่เดิมๆผลลัพธ์เดิมๆ ทุกอย่างค่ะ มันก็ได้แต่สิ่งเดิมๆเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นความรักชีวิตความรักอยู่ที่คุณตัดสินใจและอยู่ที่คุณก้าวออกไปสู่ชีวิตใหม่ คือใช้ชีวิตด้วย ใช้ชีวิตด้วย พบเจอคนใหม่ๆด้วย และพบเจอความรักคู่แท้ด้วยเช่นกัน เพราะว่าคุณ connect กันอยู่ soulmate รักแท้ที่เป็นรักแท้ที่มีศีลเสมอกัน เพราะเขาคนนี้มาด้วยการขอและการอธิษฐานค่ะ เช่นคุณอาจจะขออาจจะบางท่านอาจจะกำลังเดินทางเดินทางไกลไปขอไปทำบุญหรือว่าขอไว้อธิษฐานไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้เช่นกันหรือว่ากำกำลังรู้สึกแรงดึงดูดบางสิ่งอย่างที่อยากที่จะทำตรงนี้อยากที่จะออกไปตรงนี้เหลือเกิน มีเกณฑ์ที่จะได้ทำตามสัญชาตญาณในตัวตนของคุณค่ะ ในสิ่งที่คุณรู้สึกเพราะไม่ฉะนั้นมันจะรู้สึกว่าเสียดายรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปแล้วเราน่าจะทำตอนนั้นเนาะแต่มาทำตอนนี้ไม่เป็นไรทุกอย่างมันไม่สายค่ะถ้าคุณรู้สึกว่าอยากทำสิ่งนี้แต่ไม่กล้าทำทำเลยลงมือทำเลยนะคะเริ่มเลยค่ะไม่ลองก็ไม่รู้ชีวิตเราเกิดมาแล้วเราต้องลองหรือว่าทำอะไรสิ่งที่เรารู้สึกว่ามีความใฝ่ฝันไม่ว่าจะเป็นการงานนะคะหรือว่าชีวิต ชีวิตที่อิสระรอคอยคุณอยู่บางท่านรอคอยชีวิตอิสระการงานอิสระหรือว่า เป็นเจ้านายตัวเองในการเติบโตการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการท่องเที่ยวท่องเที่ยวรอบโลกหรือว่าทำงานที่ตัวเองรักหรือว่าทำงานที่ตัวเองสนใจทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องฝึกฝนจริงๆและการฝึกฝนนั้นได้มาซึ่งตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วก็การเติบโตเป็นการเป็นเจ้านายตัวเองด้วยเช่นกันนะคะความอึดอัดไม่สบายใจบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นด้วยเช่นกันมีใครรู้สึกถึงคุณฝันถึงคุณหรือว่าคุณกำลังรู้สึกถึงใครฝันถึงใครการส่องการมองหา soul connection ที่กำลังทำงานอยู่ตอนนี้นะคะมีเกณฑ์ได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงสู่การงานใหม่ๆนะคะบางท่านมีเกณฑ์ได้เปลี่ยนงานเริ่มต้นงานใหม่หรือว่าออกไปสู่สิ่งใหม่ๆกับตัวเองออกไปท้าทายอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองค่ะและบางท่านมีเกณฑ์ได้เดินทางบ่อยๆมากเลยช่วงนี้หรือว่ามีเกณฑ์ได้เดินทางไปสงกรานต์เที่ยวสงกรานต์แบบนั้นนะคะก็ระมัดระวังด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรก็ตามอย่างที่พูดไปนะคะทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะบางท่านมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์ค่ะนะคะมีเกณฑ์ได้ทำอาจจะทำการลงทุนการขยับขยายการเติบโตอะไรก็ในอนาคตในวันข้างหน้ามีเกณฑ์ได้เป็นเศรษฐีบางครั้งร่ำรวยเลยทีเดียวแต่บางท่านกำลังเพิ่งเริ่มเริ่มวางแผนเริ่มคิดเริ่มจัดการนะคะก็มีเกณฑ์ได้กอบโกยในระยะยาวเช่นกันนะคะเราก็ต้องมองอนาคตเรื่องของการเงินแบบระยะยาวเนาะมีแผนสำรองซื้อนู่นซื้อนี่ไว้ลงทุนอะไรไว้ก็มองไปอย่างยาวๆใจเย็นๆนะคะทุกอย่างมีขึ้นมีลง และในการลงทุนในเรื่องของการเงินแบบนี้เราก็จะต้องลงทุนในสถาบันหรือว่าในธนาคารที่เราติดต่อนะที่เคาน์เตอร์สาขาเลยถ้ารู้สึกว่าไม่เชื่อใจอะไรแบบนี้นะคะก็ลองศึกษาในสิ่งสิ่งนั้นเพราะว่าบางท่านมีเกณฑ์ได้เติบโตเป็นระดับมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ มหาเศรษฐีหรือว่าเศรษฐีเลยทีเดียวนะได้จับบ้านชิ้นใหม่เอ่อบ้านชิ้นบ้านหลังใหม่นะคะรถคันใหม่หรือว่าได้เงินก้อนใหญ่นะคะปลดหนี้ปลดสินนั่นเองนะคะนี่คือสิบเหรียญความมั่งคั่งร่ำรวยเลยจริงๆนะคะบางท่านก็ได้ถึงเวลาการโยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่กับ คนที่คุยมานานแล้วหรือว่าได้สละโสดแต่งงานได้มีชีวิตแบบมั่นคงกันนะคะมีลูกเติบโตแบบนี้ก็มีเกณฑ์เช่นกันหรือบางท่านกำลังจะวางแผนนะคะในเรื่องของการ สละโสดอยู่ด้วยกันแล้วก็การมีลูกมีบุตรกันนั่นเองค่ะเขาเรียกว่าสิ่งที่คุณร้องขอนั้นกำลังที่จะเกิดขึ้นจริงแล้วก็กำลังจะเกิดขึ้นแบบยั่งยืนระยะยาวด้วยเช่นกันนะคะบางท่านเพิ่งเริ่มลงมือนะคะเมื่อไม่นานนี้นะคะก็รอกอบโกยผลกำไรในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นบางท่านน้องๆเข้ามากำลังเรียนต่อกำลังเริ่มต้นในช่วงวัย สามสิบ สามสิบ ต้นๆนะคะหรือว่ากำลังเพิ่งเรียนจบหรือว่ากำลังที่จะมองหางานเสริมจับเสริมคุณมีโอกาสไปได้ไกลอยู่แล้วขอให้เชื่อมั่นในตัวเองค่ะเพราะเราต้องมีความกล้ามีความกล้าที่จะเริ่มต้นที่จะฝึกฝนแล้วก็กล้าที่แสดงออกกับสิ่งสิ่งนั้นแสดงออกในเรื่องของ การแสดงออก แสดงออกในเรื่องของ ดีไซน์การเป็นตัวของตัวเองนะคะแน่นอนชีวิตคุณอยากเป็นอะไรอยากเป็นคนที่ท่องเที่ยวรอบโลกได้อยากเป็นเจ้าของกิจการธุรกิจนะคะอยากเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยอยากเป็นอะไรก็ตามคุณสามารถสร้างแล้วก็ create design ได้แต่สิ่งสิ่งนั้นต้องยึดหลักในสิ่งที่ถูกต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่ถูกต้องบนพื้นฐานแห่งความดีงามและจะทำให้ชีวิตของคุณเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จโชติช่วงมากๆเลยนะคะบอกเลยว่าบางท่านได้ จับในเรื่องของสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ มีเกณฑ์ได้ เป็นซูเปอร์สตาร์นะคะ เป็นอะไรที่โดดเด่นมากๆในวงสังคมของตัวเองเลยทีเดียวนะคะ หรือว่ามีชื่อมีมีชื่อเสียงมีหน้ามีตาในวงสังคมของตัวเองในเรื่องของการงานอาชีพนั้นๆเลยทีเดียวนะคะ สวยงามมากๆเลย และในเรื่องของเนื้อคู่จงเชื่อมั่นไว้เสมอค่ะ ความรักรักแท้จริงต้องมีไลฟ์สไตล์เป้าหมายที่เป็นไปทางเดียวกัน เช่น คุณต้องการคนที่แต่งงานสร้างครอบครัวอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่า เขาคนนั้นก็ต้องเป็นเหมือนกัน มีทัศนคติเหมือนกันแต่กว่าที่จะถึงปลายทาง ณ ปัจจุบันนี้เราต้องโฟกัสแล้วก็เรียนรู้กันไปแบบช้าๆด้วย เพราะฉะนั้นช้าๆใจเย็นนะคะ ทุกอย่างมันจะมันจะออกมาเอง แต่ถ้ารีบร้อนความเจ็บความเจ็บปวดเสียใจออกมาเร็วกว่าแน่นอนนะคะ แล้วก็เรายังไม่ทันดูเขาเลย มันก็อาจจะเกิดเรื่องของ ไม่ เกิดเรื่องไม่ราวเรื่องราวไม่ดีขึ้นก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นในเรื่องราวของความรักนะคะ ใช่คือใช่ ไม่ช้าไม่เร็วแล้วก็ไม่นานเกินไปนะ เพราะว่าไพ่กำลังสื่อถึงความรักที่มั่นคงรักระยะยาวแล้วเป็นความรักแบบผู้ใหญ่ด้วยนะคะ คนที่มีศีลเสมอกันเคมีที่เข้ากัน เป้าหมายและรสนิยมไปทางเดียวกันจะเข้าใจ มองตาก็รู้ใจ heart to heart conversation นะคะ ในความรักความสัมพันธ์นะ บางท่านโสดโสดแบบมีตัวเลือกเข้ามา เช่นพลังงานเก่าพลังงานใหม่หรือว่าใครเข้ามาจีบคุณเยอะ หรือว่าหลายคนนะคะ ก็ต้องตัดสินใจด้วยระยะทางพิสูจน์มากันเวลาพิสูจน์คนนะคะ ขอยืนยันจากไพ่สำรับนี้นะคะ ดูซิว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น สิบไม้เท้าออกมายืนยันค่ะนะคะ ไม่ต้องท้อไม่ต้องล้าอะไรนะคะเยอะ <laughs> เหมือนกับว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราท้อเราล้าแล้วเราก็จงสร้างพลังความสุขให้กับตัวเองทำอะไรก็ได้ค่ะ ที่เรารู้สึกว่ามันทำให้สมองเรามีความสุขสดชื่น เพราะว่าระบบภายในร่างกายเราสำคัญมากๆกับความเครียดหรือว่าการคิดมากมันทำให้ ระบบทุกอย่างแปรปรวนนะพอแปรปรวนแล้วมันเกิดการอักเสบในร่างกาย ส่งผลในเรื่องของด้านภายนอก แล้วก็ส่งผลในเรื่องของการสะสมภายใน เพราะฉะนั้นต้องระวังมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับความเครียดการคิดมากบางทีเราคิด คิดเยอะแต่ก็ไม่ได้เครียดมันนั่นแหละมันเกิดความเครียด ความอีโก้ความใจร้อนทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดเป็นประเด็นเป็น toxic เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นต้องควบคุมอารมณ์ control ของตัวเองไว้และช่วงนี้ช่วงร้อนมากๆเลยนะคะ ในระหว่างสงกรานต์แล้วก็ออกไปเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยเช่นกันเนาะก็จะต้องเอ่อดูแลตัวเองให้ดีนะคะทุกคนเนาะนะคะ The Chariot ออกมายืนยันค่ะว่ามีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะคะ หรือว่าเดินทางบ่อยๆสำหรับบางท่านในช่วงนี้ หรือว่าข่าวดีจากแดนไกลทางไกลกำลังที่จะเดินทางมาพบคุณค่ะ The Moon ออกมาสองใบนะคะ เชื่อในสัญชาตญาณในตัวตนของตัวคุณเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจการทำความดีนะคะ จะนำพาให้คุณเจริญรุ่งเรืองแน่นอนค่ะ อะไรที่มันเป็นประเด็นเป็น toxic นั้น คุณต้องตัดสินใจแล้วล่ะว่าสิ่งสิ่งนั้นเกิดอะไรขึ้น หรือว่าต้นสายปลายเหตุมาจากไหน การไกล่เกลี่ยการพูดคุยกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ใจเย็นนะ ขออีกสักสองใบคำยืนยันจากไพ่สำรับนี้ค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ The Wheel ออกมาราชาเหรียญออกมายืนยันด้วยความมั่งคั่งนะคะ ความมั่งคั่งทรัพย์สิน ความร่ำรวยกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณและอนาคตที่คุณกำลังรอคอย บอกเลยว่าบางท่านนะมีกิจการเป็นของตัวเองนะคะ หรือว่าเริ่มต้นธุรกิจฟื้นฟูธุรกิจกิจการ การเติบโตอย่างมั่งคั่งร่ำรวย เชื่อในสัญชาตญาณในตัวตนของคุณนะคะ นี่คือ Queen of Cups ค่ะ จะมีใครบางคนเข้ามาหาคุณเป็นหนุ่มสาวนะคะ ที่มีเสน่ห์มีความงดงามในตัวเองค่ะ แล้วก็เขาหรือเธอคนนั้นที่คุณรู้สึกว่าเป็น soulmate soul connection เขาฝันแล้วก็รู้สึกถึงคุณมากๆเลย และอยากให้คุณและเขามาเคียงข้างเคียงคู่กัน Six of Wands ค่ะ ชัยชนะแห่งการงานการเงินแล้วก็ธุรกิจหน้าที่การงานกำลังเติบโตและก้าวไปได้ไกลมากๆเลย เพราะฉะนั้นจงเดินหน้าต่อไปนะคะ สิ่งที่คุณขอสิ่งที่คุณอธิษฐานไว้กำลังจะเกิดขึ้นจริงและกลายเป็นจริง เวลาที่มันกลายเป็นจริงมันจะรู้สึกว่าตื่นเต้นรวดเร็ว แล้วก็มันรู้สึกมันน่าทึ่งมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันมันไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่แบบได้มาอย่างรวดเร็ว แต่ว่ามันสร้างมาด้วยคุณค่า และสร้างมาด้วยระยะเวลามันจะเห็นคุณค่าในสิ่งสิ่งนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามในชีวิตค่ะ ขอพลังงานของไพ่สำรับนี้นะคะ ขอสีเขียวมานะ Well ค่ะ Marriage ค่ะ งาน Wedding รอคุณอยู่นะ ใครจะมาคุกเข่าขอคุณแต่งงาน จะใครล่ะคะ ก็คู่ชีวิตคุณนั่นเองนะคะ คู่ชีวิตคู่แท้กำลังเข้ามาสร้างความมั่นคงมั่งคั่งในชีวิตของคุณค่ะ จงเชื่อมั่นเสมอว่าคู่ชีวิตของคุณนั้นเป็นคนที่รู้จักที่จะทำงานทำเงิน รู้จักที่จะสร้างเนื้อสร้างตัว แล้วก็มาส่งเสริมเรื่องของการงานการเงินชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นนะคะ เพราะว่าคุณกำลังเจอความรักที่เป็นผู้ใหญ่ไม่ใช่ความรักความสัมพันธ์แบบเด็กๆเล่นๆนะคะ ขอ Rose is in the air สวยงามมากๆเลยกับกุหลาบ ความรักความโรแมนติกกำลังจะเกิดขึ้น ใครบางคนจะกลับมาทำให้ชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึกตกต่ำ นั่นคือสัญญาณหรือว่าคนที่เป็น toxic ไม่ดีแน่นอนนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรือง เป็นคนที่มีทัศนคติพูดคุยกันแล้วชักจูงไปในทางที่ดี แล้วก็มีอะไรที่คว้าได้ คว้าได้ คว้าได้จริง จับต้องได้จริงๆ ไม่ใช่ความเพ้อฝันมโนอะไรแบบนี้ ไม่เอานะคะ ต้องจับต้องได้จริงๆ แล้วก็เป็นไปตามบนพื้นฐานแห่งความเป็นจริง ทุกอย่างที่ถูกต้องนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคนนะคะ สิบเหรียญความมั่งคั่งร่ำรวย ทุกอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ การงานการเงินโดดเด่นมากๆเลย แล้วก็เรื่องราวของความรักชีวิตคู่ ที่คุณกำลังได้พบเจอเรื่องราวบางเรื่องจะเกิดขึ้นแบบร้อนแรงกับคุณเร็วๆนี้แน่นอนนะคะ ก็ทั้งเรื่องสุขภาพทุกๆเรื่องเช่นกัน ทุกอย่างมีความเสี่ยง และบางเรื่องต้องใช้เวลา เชื่อว่าทุกคนเข้าใจ และก็เชื่อมั่นว่ามันจะเกิดขึ้นกับทุกคนแน่นอน เหมือนที่คุณกำลังเชื่อเช่นกัน และก็เข้ามาเติมพลังบวกในทุกๆวันนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีสุขภาพจิต สุขภาพใจ สุขภาพกายที่แข็งแรงมากๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ